สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ในวันที่14เมษายนปี65นี้นะคะดาวพระอาทิตย์ค่ะโคจรไปได้ตำแหน่งมหาอุดนะคะจะส่งผลอย่างไรต่อทุกๆลัคนาราศีแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ทาง YouTube ด้วยนะคะ ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีกรกฎซึ่งชาวลัคนาราศีกรกฎก็ควรจะได้จากการผูกดวงวางลัคนาจากวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดนะคะหรือถ้าท่านใดนะคะที่เกิดอยู่ในช่วงของวันที่15กรกฎาคมไปจนถึงวันที่15สิงหาคมก็เข้ามาดูในคลิปนี้ได้เลยนะคะ ในวันที่14เมษายนปี65นี้ดาวพระอาทิตย์นะคะซึ่งหมายถึงการเงินของท่านค่ะโคจรเข้าไปอยู่ในภพการงานและก็ได้ตำแหน่งมหาอุด จะเห็นได้ว่านะคะในภพการงานนะคะมีดวงดาวอยู่ร่วมราศีทั้งหมด5ดวงเลยนะคะก็แสดงว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านผู้ชมนะคะจะมีงานเยอะมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นงานเก่าที่ผ่านมาจะต้องสะสางให้หมดรวมถึงงานใหม่ก็เข้ามาอย่างมากมายเลยนะคะจะเห็นได้ว่านะคะดาวพระราหูดวงนี้ค่ะในวันที่30มีนาคมที่ผ่านมาเขาโคจรเข้ามาอยู่ในภพการงานของท่านเมื่อดาวพระราหูเข้ามาอยู่ในภพการงานการงานของท่านย่อมมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนเลยค่ะบางท่านนะคะอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแผนกบางท่านอาจจะมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงไปอยู่ต่างถิ่นต่างอำเภอ หรือบางท่านอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องการงานที่ท่านเคยทำก็เป็นไปได้ค่ะเมื่อดาวพระราหูเข้ามาอยู่ตรงภพการงานเช่นนี้นะคะก็จะส่งผลไปจนถึงเรื่องบ้านเรื่องรถและก็เรื่องอสังหาริมทรัพย์นั่นเองตลอดระยะเวลาตั้งแต่วันที่30มีนาคมเป็นต้นไปประมาณ1ปีครึ่งนะคะท่านมีเกณฑ์การโยกย้ายที่อยู่อาศัยหรือเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยหรือบางท่านอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนรถเปลี่ยนบ้านก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันค่ะในช่วงวันที่14เมษายนไปจนถึงวันที่14พฤษภาคมปี65นี้นะคะดาวพระอาทิตย์ที่โคจรเข้าไปอยู่ในภพการงานของท่านและก็ได้ตำแหน่งที่เด่นดีเช่นนี้นะคะท่านมีเกณฑ์นะคะจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในหน้าที่การงานรวมไปถึงเงินเดือนของท่านด้วยนะคะท่านอาจจะได้เงินก้อนใหญ่พอสมควรหรืออาจจะได้เงินประจำตำแหน่งด้วยนะคะถือว่าการเงินในช่วงระยะเวลานี้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากๆเลยค่ะ และในช่วงระยะเวลานี้นะคะก็มีสิ่งดีๆอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่สนับสนุนการงานของท่านก็คือคนรอบข้างนะคะคนที่อยู่แวดล้อมของท่านอาจจะเป็น พนักงานหรืออาจจะเป็นคนที่อยู่ในที่ทำงานของท่านนะคะก็ช่วยเหลือเกื้อกูลสนับสนุนและก็ support ในเรื่องของการงานของท่านเป็นอย่างดีในช่วงระยะเวลานี้แต่ก็ขอให้ระมัดระวังนะคะเพราะในภพการงานนะคะยังมีดาวพระพุธและก็ดาวพระราหูอยู่ด้วยค่ะก็ขอให้ท่านผู้ชมนะคะระมัดระวังในเรื่องของคำพูดให้มากๆหรือระมัดระวังในเรื่องของการเซ็นสัญญานะคะอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องการงานอาจจะมีงานใหม่เข้ามาสำหรับท่านก็ระมัดระวังในเรื่องของการเซ็นเอกสารด้วยค่ะทุกสิ่งทุกอย่างก็จะได้ไม่มีปัญหานะคะ การพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะเป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีกรกฎค่ะเข้ามาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านผู้ชมก็ควรจะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะไปปรับกับดวงชะตาของท่านให้ได้ประโยชน์มากที่สุดเลยค่ะถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ